งานเข้าแบบรัวๆสำหรับดารานักร้องสุดเซ็กซี่นะคะป่าบาบาหรือป่าเพียงฤทัยที่ล่าสุดนะคะซุ่มทำเพลงใหม่เหมือนกับชาติมารักที่ร้องคู่กับนักร้องดังนะคะไพรัชคมณีที่ได้โปรดิวเซอร์ชื่อดังปอกสินะคะเจ้าของรางวัลพระพิฆเนศทองคำปี 2566 รวมทั้งยังได้คุณเอียดนะคะมาเป็นผู้เรียบเรียงดนตรีแล้วก็ mix master มาร่วมทำเพลงนี้นะคะซึ่งเพลงดังกล่าวจะถูกนำไปประกอบในภาพยนตร์เรื่องโค้ดที่เจ้าตัวนะคะได้ลงทุนร่วมเขียนบทและก็ร่วมแสดง และล่าสุดนะคะได้มาปรากฏตัวร่วมงานประกวด Miss Earth Thailand 2024 ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพนะคะโดยเจ้าตัวได้เปิดเผยถึงรายละเอียดของการทำเพลงและความรู้สึกหลังได้ไปร่วมเดินพรมแดงนะคะที่เทศกาลหนังระดับโลกที่คานส์ฝรั่งเศสให้ได้ทราบกันภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ตอนนี้พี่ก็เพิ่ง ทำภาพยนตร์ไปนะคะหนึ่งเรื่องชื่อภาษาไทยก็จะชื่อเรื่องโคชนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษจะใช้ชื่อว่ามาฮูดเป็นเรื่องเกี่ยวกับช้างก็ไปถ่ายทำที่จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยพี่จะส่งเข้าประกวดตามเทศกาลหนังต่างๆนะคะทั่วโลกเลย แล้วก็ปีหน้าถึงจะเข้ามาฉายในบ้านเรา ค่ะก็เพลงประกอบภาพยนตร์พี่ก็ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เองด้วยนะคะ
ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับด้านในห้องได้เลยนะครับ
จะชื่อเพลง
เราจะเริ่มต้นการประกวดกันนะครับ
เหมือนกับชาติมารักนะคะ
ในช่วงนี้
จะเป็นเพลงที่
เรียนเชิญทุกท่านด้านในวันนี้ครูพร้อมนะครับพิธีกรภาคสนามสุดสวยของเรา
มีกลิ่นไออีสานแล้วก็ดนตรีนะคะก็จะมี
มั่นใจมากนะครับพร้อมมาก
ซอแล้วก็จะมีเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีของอีสานเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าหนังเรื่องนี้เราถ่ายที่จังหวัดสุรินทร์ทั้งเรื่องเลย
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับด้านในห้องได้เลยนะครับเพื่อเตรียมเข้าสู่การประกวด Miss Earth Thailand 2024 ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับ
ก็จริงๆแล้วพี่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยโปรโมทเมืองไทยโดยเฉพาะ
รายการรู้ไหมแค่สวยทางช่องวัน 31 นะครับ
ช้างไทยนะคะ
วันนี้ครูพี่ป๊อปบอกมั่นใจมากใช่ไหมครับมั่นใจ
โดยเฉพาะพี่เห็นตามข่าวทาง TikTok บ้างแล้วก็
มั่นใจมากครับ
ทางตามโซเชียลมีเดียต่างๆที่
มั่นใจ
ช้างไทยเนี่ยไม่มีอาหาร
วันนี้พีเคมั่นใจไหมครับ พีเคมั่นใจไหมครับ
หรือว่า ไม่ คนเลี้ยงช้างเนี่ย
ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยมั่นใจไหมครับพีเคครับมั่นใจว่าอยากทำพิธีกร
ไม่มีเงินพอที่จะดูแลเขา ให้มีชีวิตที่ดีพ
มาคู่กันเลยดีกว่านะ
ี่ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่
ทำให้คุณดูตื่นเต้นโอ้ยตกลงเป็นพิธีกรรายการอะไร
ช่วย โปรโมทให้คนรู้จักกับช้างไทยมากขึ้น
ก็ได้ขอบคุณเรือนกด้วยนะครับทำงานมาเหนื่อยมากแต่เก่งมากเลยนะครับสำหรับ Miss Earth ไทย
เพื่อจะได้มีเงินเข้ามาเลี้ยงดูเขามาก ขึ้น หนังเนี่ยถ่ายทำเสร็จแล้วแล้วก็
จากนี่แหละครับครูพี่ป๊อปของเราวันนี้จะ
เริ่มส่งที่จะเข้าประกวดตาม
อังกฤษจีนไทยนะครับมีภาษาลาวภาษาฟิลิปปินส์ไม่ฟัง
เทศกาลหนังต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้พยายามส่งไล่ก็มีแทบทุกเดือนเลยนะคะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเดินเข้าไปแล้วพี่ตกใส่หัวครูพี่ป๊อปนี่มือขึ้นแทนได้เลยนะครับ
เพราะว่า เราก็อยากให้ทั่วโลกได้รู้จักกับ
ได้เลยนะครับขอขโมยเน็กไทไปนั่นเองนะครับไปเลย
ช้างไทยของเราแล้วก็ ในหนังเรื่องนี้เนี่ยนอกจากมีช้างแล้วเราก็จะมี
โอ้ ส่วน
การ เขาเรียกว่าทอดกฐินช้าง แล้วก็มีพิธีกรรมของชาวกุย ซึ่งแม้กระทั่งตัวพี่เองอ่ะก็ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้เห็นมากนะคะ ก็เลยอยากให้ ชาวต่างชาติทั่วโลกได้เห็นพิธีของไทยอีกพิธีหนึ่ง เพลงใหม่น่ะก็จะเป็นเพลงต่อไป แต่ว่าเพลงที่จะปล่อยก่อนภายในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงสำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะสำหรับเพลงชื่อเพลงเหมือนได้กลับชาติมารักใช่ค่ะก็จะเป็น ภาพมิวสิกวิดีโอก็จะเป็นรูปนักร้อง แล้วก็จะเป็นภาพของในบางส่วนของภาพยนตร์ ค่ะ แล้วก็อยากจะขอฝากภาพยนตร์เรื่องโคชนะคะ หรือภาษาอังกฤษชื่อเรื่องมาฮูดซึ่งเป็นเรื่องที่ ปลาตั้งใจที่จะอยากจะช่วยโปรโมทเมืองไทยช้างไทยนะคะ ก็อยากให้คนไทยคอยติดตามกัน แต่กว่าจะได้ดูกันต้องรอประมาณปีหน้านะคะ เพราะตอนนี้กำลังส่งภาพยนตร์เรื่องนี้ประกวดตามเทศกาลหนังต่างๆ เพราะว่าการที่ส่งหนังประกวดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาหนังมาฉายได้ก่อน ถ้าเราฉายไปก่อนเราจะส่งประกวดไม่ได้ แล้วก็แต่ว่ายังไงเนี่ยปาจะปล่อยเพลงเร็วๆนี้นะคะ ซึ่ง ในเพลงนี้มิวสิกวิดีโอก็จะมี ภาพหลายๆฉากเลยนะคะของภาพยนตร์ให้ชมเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ตอนนี้พี่ก็ทำภาพยนตร์ด้วย แล้วก็ทำเพลง และนอกจากนั้นก็ยังมีพวกอสังหาริมทรัพย์ ก็จะทำพวกซื้อขายที่ดินนะคะ ส่วนมากจะไปอยู่แถวเกาะสมุยแถวทางใต้ ก็ตอนนี้ถ้าอยากติดตามก็ดูได้ทาง YouTube นะคะ จะเป็นช่องปลาบลาบลานะคะ เพลง แล้วก็จะเป็นโซเชียลมีเดียจะเป็น Facebook นะคะ ปลาโกมารทัศน์ แล้วก็จะมี TikTok ก็จะเป็นปลาโกมารทัศน์เหมือนกัน แล้วก็ Instagram จะเป็นปลาบลาบลา Official ค่ะ
แฟนๆ สามารถติดตามผลงานความเคลื่อนไหวนะคะของดารานักร้องสุดเซ็กซี่ ปลาบาบานะคะได้ที่ช่องทางออนไลน์ในทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ